กลางดึก ณ เรือนจำร้างแห่งหนึ่ง ที่ถูกปิดตายมากกว่า สามสิบ ปี บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้และเสียงร้องของสัตว์กลางคืน บนกำแพงอิฐเก่าคร่ำคร่า มีคราบเลือดแห้งติดเป็นร่องรอยของอดีตที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย เสียงลมหวิวและเสียงโซ่ตรวนลากไปตามพื้นดังแว่วออกมาจากเรือนจำร้าง สลับกับเสียงกระซิบเบาๆ เสียงกระซิบปริศนา เลือด อีกครั้ง พวกเจ้าต้องชดใช้ ชดใช้ ตัดมาที่กลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่บุกเข้ามาสำรวจเรือนจำร้างในตอนกลางคืน เก่ง หัวหน้ากลุ่ม เอาจริงเหรอวะ ที่นี่มันเคยเป็นที่ประหารนักโทษโคตรโหดเลยนะเว้ย นัดขี้เล่น มึงนี่กลัวอะไรนักหนา คุกแค่นี้ไม่ใช่บ้านผีสิงสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าแนน สาวห้าว แต่มันก็เคยมีเรื่องเล่านะ ว่าเพชฌฆาตคนสุดท้ายที่นี่ ถูกประหารเพราะฆ่าคนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด บีม สายมูล เออ เขาบอกว่าก่อนตาย เขาสาบานว่าจะล้างแค้นทุกคนที่ก้าวเข้ามาที่นี่ แล้วรู้ไหมว่ามีคนเคยเข้ามาท้าพิสูจน์แล้ว หายสาบสูญไปหลายคนเลยนะ ทุกคนเงียบกริบมองหน้ากันด้วยความลังเล ก่อนที่นัดจะหัวเราะออกมา ฮ่า มึงอย่ามาโม้เลยบีม ไหนวะ เพชฌฆาตของพวกมึง มีจริงก็ออกมาเซ่ กูจะท้าให้ฟันคอกูเลย จู่ๆ ลมเย็นเยือกก็พัดมา พร้อมกับเสียงโซ่ตรวนดัง กึ่ง กึ่ง เก่ง เสียงสั่น เฮ้ย พวกมึงได้ยินปะวะ กูว่าเราไปกันเถอะ แม่งเริ่มไม่ตลกแล้ว ก่อนที่ทุกคนจะได้ก้าวออกไป ประตูเรือนจำที่ขึ้นสนิม กลับปิดเองอย่างแรง ปุ้ม เสียงฝีเท้าลากไปกับพื้น ค่อยๆดังขึ้นมา ราวกับมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากความตาย พร้อมเสียงหัวเราะแหบพร่าดังแว่วมาในความมืด เสียงปริศนา พวกเจ้ากล้าเหยียบที่นี่ เตรียมตัวไว้ให้ดี ทุกคนตัวแข็งทื่อ ก่อนที่ไฟฉายในมือจะดับลงไปทีละดวง ความเงียบที่ตามมานั้นน่ากลัวกว่าความมืดเสียอีก บรรยากาศ ภายในเรือนจำร้างที่มืดสนิท กลิ่นอับของสนิมและความตายยังคงลอยคลุ้งไปทั่ว อากาศเย็นยะเยือกราวกับมีบางอย่างกำลังจับจ้องอยู่ ทุกย่างก้าวที่เดินไปบนพื้นปูนแตกร้าว ส่งเสียงสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ เก่งหยิบไฟฉายขึ้นมาและส่องไปทั่วบริเวณ รอบตัวมีแต่ห้องขังร้างที่ขึ้นสนิม บางห้องยังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ตามกำแพง เก่ง แม่ง ทำไมมันดูเหมือนเพิ่งมีคนอยู่วะ นัด เวอร์ละมึงที่นี่ปิดร้างมากี่ปีแล้ว จะมีใครอยู่ได้ไง ทันใดนั้น เสียงโลหะเสียดสีกันดังขึ้นจากห้องขังด้านใน ราวกับมีบางอย่างกำลังขยับตัว ทุกคนหยุดนิ่งหันมองหน้ากัน บีม เสียงสั่น พวกมึง ได้ยินเหมือนกูไหม แนน เสียงเหล็กเสียดสีกันใช่ปะ หรือกูคิดไปเอง เก่งส่องไฟไปที่ห้องขังต้นเสียง ทันใดนั้น เงาดำร่างสูงใหญ่ยืนอยู่หลังลูกกรง ก่อนจะหายไปในพริบตา เก่ง ตาโต เมื่อกี้มึงเห็นป่ะ นัดหัวเราะแห้งของ มึงอย่าหลอนดีว่ะ นี่มันคุก ไม่ใช่บ้านผีสิง ขณะนัดพูดจบ เสียงคลื่นนนก็ดังขึ้น ประตูห้องขังที่ขึ้นสนิมค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ก่อนเสียงโซ่ตรวนลากไปกับพื้นจะดังตามมา กึ่ง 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 บีม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วว่ะ ทุกคนเริ่มถอยหลัง แต่แล้วเสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นจากเงามืด พร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นเฉียบ เสียงปริศนา เข้ามาแล้ว ก็อย่าหวังจะได้ออกไป ทันใดนั้นไฟฉายของเก่งก็ดับพรึบ ความมืดโรยตัวลงปกคลุมทุกอย่าง พร้อมเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามา ทีละก้าว ทีละก้าว ก่อนที่เสียงกรีดร้องของใครบางคนจะดังขึ้นกลางความเงียบ ความมืดยังคงปกคลุมไปทั่วเรือนจำร้าง เสียงลมหายใจหอบถี่ของกลุ่มวัยรุ่นดังแข่งกับเสียงโซ่ตรวนที่ลากไปบนพื้นอย่างน่าสะพรึงกลัว ไอเย็นแปลกประหลาดเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างของพวกเขา เก่งพยายามกดไฟฉายแต่ไฟไม่ติด เขาตบไฟฉายแรงๆสองสามครั้ง แสงวาบขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็ดับลงอีกครั้ง เก่ง เสียงสั่น ชิบหายละ ไฟฉายแม่งดับ บีม โธ่เว้ย ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้วะ เสียงโซ่ตรวนดังใกล้เข้ามาทุกขณะ กึ่ง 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 ราวกับมีบางสิ่งกำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา แต่พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยในความมืด แนนกระซิบ พวกมึงต้องออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ นัด พยายามทำใจดีสู้เสือ ฮ่า ฮ่า กูว่าอาจจะเป็นแค่เสียงของพวกเหล็กเก่า หรืออะไรสักอย่างปะวะ ทันใดนั้น เสียงชึบดังขึ้นข้างหูของนัด ราวกับมีบางอย่างฟาดผ่านใบหน้าของเขาไป นัดรีบหันขวับไปมอง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น นัดหน้าซีดเผือด เมื่อกี้มีอะไรบางอย่างเฉียดหน้ากูไป จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขา เป็นเสียงทุ้มต่ำ ห้าวกระด้าง ราวกับคนที่พูดผ่านความเจ็บปวดมานับร้อยปี เสียงของเพชฌฆาตที่ตายไปแล้ว เสียงปริศนา พวกแกมันก็แค่พวกบาปหนาเหมือนกัน ทุกคนหันขวับไปด้านหลัง เงาดำร่างสูงใหญ่ในชุดเพชฌฆาตโบราณ ปรากฏขึ้นกลางความมืด แววตาสีแดงฉานจ้องมองพวกเขา ร่างของมันสูงเกือบสองเมตร มือของมันถือดาบเล่มยักษ์ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง โซ่ตรวนที่พันรอบตัวส่งเสียงกระทบกันก้องไปทั่ว บีมเสียงสั่น มึง มึง นั่นมันตัวอะไร แนน กูว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว เพชฌฆาตยังก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ พวกแกต้องชดใช้ ทันใดนั้นดาบยักษ์ฟาดลงกับพื้นเสียงดังสนั่น เปลวไฟสีแดงฉานลุกโชติช่วงขึ้นรอบตัวพวกเขา ไฟนั้นไม่ได้ให้ความร้อน แต่มันเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง เก่ง ตะโกนลั่น วิ่ง ทั้งกลุ่มแตกกระเจิง วิ่งหนีสุดชีวิต แต่เสียงโซ่ตรวนยังคงตามหลังมาไม่หยุด พวกเขากำลังจะได้รู้ว่า เพชฌฆาตที่พวกเขาคิดว่าตายไปแล้ว อาจจะยังไม่จากไปไหน บรรยากาศ กลุ่มวัยรุ่น วิ่งฝ่าความมืดไปตามโถงทางเดินของเรือนจำร้าง เสียงฝีเท้ากระทบกับพื้นดังสะท้อนก้องไปทั่ว พวกเขาหอบหายใจถี่ยาเย็นเยือกยังคงปกคลุมไปทั่ว ขณะที่เสียงโซ่ตรวนยังคงไล่ตามมาไม่ลดละ แนนวิ่งไปเกาะแขนเก่งแน่น ขณะที่บีมกวาดสายตามองหาทางออก แนนเสียงสั่น มึง นี่มันอะไรกันวะ ทำไมเราหนีมันไม่พ้น เก่ง อูจะไปรู้เหรอวะ แต่ถ้าหยุดคือจบแน่ บีมหยุดกระทันหัน มองไปทางขวา เห็นบันไดขึ้นไปยังชั้นสองของเรือนจำ บีม เฮ้ย ทางนี้เร็ว นัดหันไปมองบันไดก่อนจะเบรกตัวเองแทบไม่ทัน นัดลังเล มึงแน่ใจหรือวะว่าไปข้างบนนั้นจะปลอดภัย จังหวะนั้นเอง เสียง กึง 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 ดังขึ้นจากโถงทางเดินด้านหลัง เพชฌฆาตเดินลากโซ่ตรวนเข้ามาใกล้ เพชฌฆาตเสียงเย็นเยือก หนีไปก็ไร้ประโยชน์ เวลาของพวกแกหมดแล้ว ดวงตาสีแดงฉานของมันส่องประกายวาบในความมืด เก่ง ตะโกนลั่น กูไม่รอให้โดนฟันหัวขาดแน่ วิ่ง ทั้งกลุ่มพุ่งขึ้นบันไดไปยังชั้นสองของเรือนจำร้าง แต่เมื่อพวกเขาขึ้นไปถึงด้านบน ก็พบกับทางเดินที่มืดสนิท และเต็มไปด้วยห้องขังเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้างมานาน แนนหอบหายใจ โอ้ย แล้วนี่เราจะไปทางไหนต่อวะ บีม มึงลองเปิดประตูห้องขังดูดิ อาจจะมีทางออกก็ได้ นัดลองกระชากประตูห้องขังบานหนึ่ง แต่มันล็อกแน่น ขณะที่เก่งก็พยายามเปิดอีกบาน แต่ก็ไม่สำเร็จ เก่ง สะพด บ้าจริง ทำไมมันล็อกหมดเลยวะ ทันใดนั้น เสียงกึ่งกึ่งกึ่งดังมาจากบันได เพชฌฆาตกำลังขึ้นมา นัดสีหน้าซีดเผือด มันขึ้นมาแล้ว เพชฌฆาตปรากฏตัวที่ปลายทางเดิน ดวงตาสีแดงฉานมองมาที่พวกเขา มันยกดาบขึ้นชี้ตรงมาที่พวกเขา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ กรรมของพวกแกมาถึงแล้ว จู่ๆประตูห้องขังห้องหนึ่งก็เปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง แนนชี้ไปที่ประตู นั่นไง ประตูเปิดเอง เร็วเข้า ทั้งกลุ่มรีบวิ่งพรวดเข้าไปในห้องขัง ทันทีที่ทุกคนเข้าไป ประตูก็ปิดลงเองเสียงดังปัง ขังพวกเขาเอาไว้ข้างใน บีม ตาเบิกโผง เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ เพชฌฆาตเดินมาหยุดอยู่หน้าประตูห้องขัง ดวงตาของมันจับจ้องไปที่พวกเขา ราวกับจ้องเหยื่อที่รอถูกเชือด เสียงโซ่ตรวนลากไปกับพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่มันจะเอ่ยประโยคหนึ่งออกมา เพชฌฆาต พวกแกอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลเถอะ ทันใดนั้น ไฟทุกดวงดับวูบ ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง ทุกคนรู้สึกเหมือนมีเงาดำโอบล้อมร่างกายของพวกเขา ก่อนที่เสียงกรีดร้องจะดังก้องไปทั่วเรือนจำ หลังจากประตูห้องขังปิดลงเองอย่างลึกลับ ความมืดมิดก็เข้าปกคลุมทั้งห้อง มีเพียงเสียงหายใจหอบของพวกเขาที่ดังก้องอยู่ในความเงียบงัน บรรยากาศชวนให้ขนลุก ทุกคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้าจ้องอยู่ในความมืด แนน เสียงสั่น มังเงิน ประตูล็อกเองได้ไงวะ บีม พยายามขยับประตู เฮ้ย เปิดดิ ไอเชี่ย มันล็อกแน่นเลย เก่งเดินสำรวจไปรอบๆห้อง ก่อนจะหยุดมองไปที่มุมหนึ่งของห้องที่มืดสนิท เก่ง กระซิบ พวกมึง เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้น ทุกคนหันขวับไปตามสายตาของเก่ง ทันใดนั้น ไฟกระพริบถี่ๆ และเงาดำๆค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นร่างของชายสวมชุดนักโทษเก่าๆ ใบหน้าเลือนราง แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต นักโทษลึกลับ พวกแกไม่ควรเข้ามาที่นี่ เสียงของมันเย็นเยียบ ราวกับมาจากโลกหลังความตาย แนนกรีดลั่นถอยกรูดไปติดผนัง นัด เสียงสั่น มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม เพชฌฆาตในชุดนักโทษ จ้องพวกเขาก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงแฝงความโกรธแค้น นักโทษลึกลับ ที่นี่เป็นสถานที่ของคนตาย ไม่มีใครเคยออกไปจากที่นี่ได้ เก่งตั้งสติแล้วตะโกนกลับไป เก่ง มึงเป็นใคร แล้วทำไมถึงขังพวกกูไว้ ชายลึกลับเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่เงาของเขาจะค่อยๆเลื่อนรางไปพร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนตัวเย็นวาบ นักโทษลึกลับ เสียงแผ่วเบา รีบไปซะ ก่อนที่มันจะกลับมา ทันใดนั้น ไฟในห้องขังสว่างวาบ และประตูห้องขังเปิดออกเองอีกครั้ง ทุกคนสบตากันก่อนจะรีบวิ่งพรวดออกไปทันที บีม หอบหายใจ อูไม่อยู่แล้วโว้ย ไปหาทางออกกันเถอะ แต่แล้วพวกเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อพบว่าทางเดินข้างนอกเปลี่ยนไป ทุกอย่างบิดเบี้ยวผนังเป็นสนิม ไหลเหมือนเลือด ทางเดินยาวเหยียดไร้จุดสิ้นสุด และเสียงโซ่ตรวนของเพชฌฆาตก็ดังขึ้นอีกครั้งจากปลายทางเดิน เพชฌฆาต พวกแกหนีไม่พ้นหรอก เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นพร้อมกับเงามืดที่เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ บรรยากาศ เสียงโซ่ตรวนกระทบพื้นดังก้องไปทั่วทางเดินมืดมิด พวกเขาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกจากอก ทางเดินข้างหน้าดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แต่เสียงเท้าที่ตามหลังมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แนนหอบหายใจ มึง จะวิ่งไปไหนวะ มันไม่มีทางออก บีม หันไปมองด้านหลังแล้วร้องลั่น เชี่ย มันใกล้เข้ามาแล้ว ทุกคนหันไปมอง เห็นร่างของเพชฌฆาตในเงามืด ใบหน้าขาวซีด ไร้ลูกตามีเพียงความมืดดำในเบ้าตา มันลากขวานสนิมเครอะไปกับพื้น ช้าๆแต่มั่นคง เพชฌฆาตเสียงต่ำเย็นเยือก ไม่มีใครหนีพ้นจากคำพิพากษา นัดน้ำตาคลอ กูไม่อยากตายที่นี่ ใครก็ได้ช่วยกูที ทันใดนั้น เก่งเหลือบไปเห็นประตูเหล็กสนิมเครอะบานหนึ่ง มันมีสลักโซ่คล้องอยู่ แต่ดูเหมือนจะเปิดออกได้ เก่งชี้ไปที่ประตู นั่นไง ลองพังมันดู ทุกคนกรูกันเข้าไปช่วยกันกระชากโซ่ล็อกประตูขณะที่เสียงฝีเท้าของเพชฌฆาตใกล้เข้ามาทุกที ใกล้เข้ามา จนพวกเขาได้กลิ่นสนิมและกลิ่นเลือดคลุ้ง บีม ออกแรงสุดตัว ไม่ออกทำไงดีวะ แนนเหลือบไปเห็นกุญแจดอกหนึ่งตกอยู่ที่พื้น เธอรีบก้มลงหยิบขึ้นมา แนน กูเจอกุญแจ ลองนี่ดู มือสั่นริก แนนยัดกุญแจเข้าไปในแม่กุญแจ ก่อนจะหมุนมันสุดแรง แกรก เสียงเปิดออกมาพร้อมกับประตูที่แง้มออก พวกเขารีบผลักมันเข้าไปทันที แต่ก่อนที่ประตูจะปิดลง เพชฌฆาตก็พุ่งตัวมาพร้อมกับขวานยักษ์ในมือ เพชฌฆาตตะโกนลั่น พวกแกต้องถูกลงทัณฑ์ มันเงื้อขวานขึ้นสูง เก่ง ตะโกน ปิดประตูเร็ว บีมกับนัดกระแทกประตูเต็มแรง โครม ประตูปิดลงทันทีขวานของเพชฌฆาตฟาดเข้ากับประตู เสียงดังสนั่น เงียบ ทุกอย่างเงียบสนิท พวกเขาหอบหายใจพยายามตั้งสติก่อนจะรู้ตัวว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในอีกห้องหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นทางออก นัด หอบหนัก แม่ง รอดแล้วใช่ไหมวะ แต่แล้วทุกคนก็ชะงักเมื่อเห็นบางอย่างขีดเขียนอยู่บนผนังห้อง เป็นตัวอักษรสีดำสนิท เหมือนถูกเขียนด้วยเถ้าถ่านจากนรก ล่วงล้ำจะไม่มีวันหนีพ้น จำ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง ก่อนที่ประตูด้านหลังจะค่อยๆเปิดออกเอง ภายในคุกร้าง เงามืดปกคลุมไปทั่วบริเวณ พื้นเต็มไปด้วยร่องรอยของฝุ่นหนา แต่กลับมีบางสิ่งที่สดใหม่ รอยเลือดลากยาวไปตามทางเดินมืดสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ทุกอย่างเงียบสนิท ราวกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่ แต่ที่กลางห้องโถงใหญ่ บนพื้นเย็นเฉียบ มีรอยคราบบางอย่างปรากฏขึ้น ชื่อของพวกเขาถูกเขียนเอาไว้ด้วยของเหลวสีดำสนิท คล้ายกับหมึก หรืออาจเป็นสิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้น แนน บีม นัท เก่ง ข้างใต้ชื่อเหล่านั้น มีข้อความสั้นๆ ที่ดูเหมือนจะถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีใครหนีรอดจากคำพิพากษา ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง คือเงาร่างสูงใหญ่ของเพชฌฆาตในชุดดำ ยืนเรียงรายกันเงียบๆอยู่ในเงามืด ทุกดวงตาว่างเปล่า ไร้อารมณ์ ราวกับรอคอยเหยื่อรายต่อไป